สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ พาท่านผู้ชมครับมาชมการเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวในสไตล์ JK เกษตรฟาร์มหรือว่านี่ก็เป็นวัวของผมเองนะครับ ตอนเย็นผมก็จะเอาเข้าคอกครับก็จะเกี่ยวหญ้าให้กินครับนี่ก็ เกี่ยวหญ้าให้กินครับ ในช่วงยามเย็นครับ เลี้ยงวัวด้วยหญ้าหวานครับนี่หญ้าหวาน หญ้าหวานกำลังอร่อยครับวันนี้ฝนตกทั้งครึ่งวันเลยครับประมาณว่า ทั้งวันเลยดีกว่า นี่ครับ การเลี้ยงวัวครับปัจจัยแรกก็คือการ ปลูกหญ้าครับปลูกหญ้ามีพื้นที่เราควรปลูกหญ้าไว้ครับความ พอประมาณแบ่งพื้นที่พอประมาณความต้องการของวัวนะครับวัวเรามากเราก็ปลูกมากครับ ปลูกมากก็ยิ่งดีครับเรา มีงานประจำหรือว่าไปทำธุระอะไรต่างๆเราก็สามารถเก็บเกี่ยวเขา ให้ได้กินครับให้ได้กิน นี่ครับให้ได้กินทั้งวันครับไม่ต้องไปหาหญ้าไกลครับ นี่ครับงานเลี้ยงวัวสไตล์ JK เกษตรฟาร์มครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมครับมาชม การเลี้ยงวัวครับการเลี้ยงวัวในยามเย็นว่ากิจกรรมของผมทำอะไรบ้างนี่ครับ วันนี้ผมจะ เลี้ยงด้วยหญ้าหวานเลยครับนี่ ท่านใดที่มือใหม่ด้วยการเลี้ยงวัวเลี้ยง ควายครับเลี้ยงควายผมไม่ค่อยจะถนัดแต่ถ้า เลี้ยงวัวต้องการวัวเลี้ยงต้องการวัวไปเสริมคอกครับผมก็จัดหาให้ได้ครับ พยายามจัดหาให้ได้นะครับบางทีก็มันอาจจะไม่100%ครับ เพราะว่า ความต้องการการเลี้ยงวัว ทุกวันนี้ค่อนข้างเยอะ ราคาก็เลยกำลังสูงครับ ฝากเพื่อนๆ พิจารณาในเรื่องราคาดีนะครับ เลี้ยงวัวด้วยหญ้าหวานครับ นี่เป็น แม่ทับทิมครับนี่กินหญ้าหวานยังอร่อยครับ สอนรามครับสอนรามไม่ได้กัน อาเก่งเลยครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในวันต่อไปนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ